นะอาจารย์นักดนตรี อุ้ยเล่นมาตามนะจัก
จากจากเตาราคาย่นไม่อยู่ น้ำคุบไม่อยู่หนึ่ง
สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางอุดรธานีนะคะ
อำเภอไหนเอา
อำเภอ อำเภอ โอ้ย
เบอร์เลยพี่น้องเบอร์แล้วพี่น้องบ้านกงพานตำบลพันดอนอำเภอกุมภวาปี
บอก อ่า
จังหวัด
ลาเคยมาบ่ทางนี้จำได้ว่าเคยมาอยู่
เคย มาดูอยู่แต่ว่า
แม่นบ่
ปีที่เราเรียนอยู่บ้านจอมศรี เมื่อนี้ขามมาบ้านกงพาน
ไกลบ่
อยู่คนละฝั่งทาง ถามข้าวพี่น้องครับ
จากโลก็จะว่า สองโล
สองกิโล
สองโล
จ้ะ
สองโลนี่ สองโลนี่ย่างไปมันหอดบ่
ไหว เฮ้ยพ่อยัง
ขอเสียง เอฟ ซี สาวน้อยดังๆเนี่ยค่ะ นี่ปาติโต ว่าจะสิบ่เต็มเนาะเต็มคือเก่าเนาะนี่เนาะ
เย บ่เต็มจะไปใส่งานฟรี ลองลองลองสังกะสีเบิ่งที่ขันมีคนมาเบิ่ง
อ่าโถ เอาจังสีจังสีงานเนี่ยเด้อจากอุดรสิมาเล่นในซุมือเลยแนวสิ
เอาพี่น้องอย่าลืมเห็นบุญในท่านน้ำกันเด้อพระเอกเขายางไปหาเพียรพอต้นยังไม่ทันได้ขอมาอยู่
ไปตาได้มาอีกบ่เนาะแต่ภาพ
มาอยู่กันเพิ่นจ้างไหมลูก
จ้างหนูนี่เห็นว่ากัน ให้จ้างแน่ทางอุดรบ่ค่อยมีงานปานใด
เพราะว่าอุ้งอิงไปอยู่ทางอีสานใต้จนว่าสีเมาได้แล้ว
แม่นแม่นจ้ะ
ทักทายทักทายแบบอีสานใต้
จงการไม่เอาบองกะโอนค่ะ
นะจุกราแมวบอมรมกุบกุบคนนี้แซมไซ
คุณอากินเนี่ย แต่ถ้าเป็นหลาเด้อแม่เด้อ
ว่า ไม่ยังอีกว่าเนี่ย
จงกะเอา ห่วย อย่าบ่าวนะนะสิเล่นไปใส่อยู่นี่ฮะ
เอาคันอุ้งอิงทักทายแบบพี่น้องทั้งอุดร
จงการไม่เอาบองกะโอนนะคะบัญชีกรุงไทยค่ะแม่
ผู้ใดว่ามีเงินสดก็
สแกนได้ค่ะ
เอาพี่หมอนยิงใส่อุ้ยเพิ่งมีสแกนพอมาที่นี่
พร้อมสแกนได้แม่
สแกน นะ
โอ้ยแม่คอยลินพันกันละบัดนี้
เออ ให้เงินสดเลยว่าสั่นว่า ออกมา
เงินสดกะลาบจ้ะแม่
ออก
แต่ว่าอย่าโอนพอจ้า
สวัสดีครับ
ถ้าโอนหลายเสียค่ะอันนั้นภาษีหลายโพด ขอบคุณค่ะ ยังก็จ้าแม่ พี่เสียให้คุณแม่ได้ก็จะผลงานเพลง
เพลงยังล่ะ
ให้สายแน่นเพิ่นจงหนาวสองเฮาใส่กันแน่เด้อ ชาตินี้เฮาได้พบเจอแล้วก็บ่อยากจากจรไปใส่ ให้สายแน่นเพิ่นสู้คำลำแง่ หักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต พิเศษสาว สิบ่จื้อนะจ้าเด้อ จื้อในเด้อแม่เด้อหาขอข้างเดียวก็ได้
บ่จื้อเจอดอก
ขอบคุณค่ะ อ้าว เห็นแต่ว่าคนนั้นมีใจให้เจ้าของ นั่งจองนั่งส่องทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีคิดไปเองข้างเดียว แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวานบ่โดนบ่นานก็หักเขา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพัฒนา ลืมหัวใจ เป็นจังใดละที่นี่เขาเปิดโต๊ะตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของดีนั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า หัว นี่เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหานี่เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาสารก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบอกเดียวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ขอบคุณค่ะ มีความสุขหลายๆนะจ๊ะเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ มึงวันน้ำทีมงานสาวหน่อยไปด้นดนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ เป็นจังไดละที เขาเปิดโต๊ะตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้าหัว นี่เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหานี่เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วเอาสารก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบอกเดียวบอกเจ้าของคำเดียว ที่เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาที่เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วเอาสาร ก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันสิเบื่อใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เหี่ยวบ่ต้องโทษไผใจมันบ่เปลี่ยวทำเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ทำเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ จือเด้อแม่จือเด้อบ้านนี้เด้อ ขอบพระคุณเลยค่ะขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ เสียงก็ว่าเสียงอีกรอบก็แล้วกันค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะส่งมาช่วงต่อไปกันแล้วกันค่ะเดี๋ยวพ่อกับอีหลาในช่วงลำเรื่องต่อก่อนเด้อจ้าเด้ออย่าเฝ้ากลับเด้อแม่เด้อ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ร่วมกับรายการหมอลำไอดอลซีซั่นสองขอนำเสนอนางเอกสาวจากอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นฝ้ายนิรุบลเพชรบ้านแพง
ละสอง มือนบ วันทา น้อง ยังกะบอม นกองฟัง เบาเสียงมารำพัน กลมประสานเป็นแฟนไว้ ฝากน้ำไปให้หัวแจ้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอลำดีน้ำละเดือ พอสงกรารน้ำวงศา ผู้นำมา แต่ต้นเรื่อง โอ้ยน้ำเตือน ว่าโซยสู ละทุกทินไทยได้กับผู้ ทรงเสียงตา ว่าลำเธอ